สวัสดีครับ พบกับนัท สิบเก้า ศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจกับช่วงรถเด่นเย็นนี้กันอีกแล้วนะครับ คลิปนี้บอกเลยใครตามหา crossover สุดเท่จากค่าย Honda ไม่อยากให้พลาดคันนี้จริงๆนะฮะเพราะวันนี้เป็นรถบ้านสายจอดอีกแล้วนะฮะขอต้อนรับทุกท่านพบกับ สองพันสิบห้า Honda เอช อาร์ วี หนึ่งจุดแปด E Auto ไม่ ห้าหมื่น Honda เอช อาร์ วี นะฮะ สุดยอดรถ crossover เท่ๆ จากค่าย Honda ต้องบอกว่าใน segment นี้เขาคือเจ้าตลาดเลยนะฮะ ขายดีเป็นอันดับหนึ่งเลยนะฮะ วันนี้เป็น เอช อาร์ วี โฉมแรกเลย เพราะฉะนั้นวันนี้เหมาะสำหรับคนงบน้อย แล้ววันนี้ถือว่าเป็นรถบ้านสายจอดด้วยนะฮะ กับคันนี้เลย สองพันสิบห้า Honda เอช อาร์ วี หนึ่งจุดแปด E Auto ใหม่ ห้าหมื่น รุ่นนี้ออกห้างป้ายแดงนะ เก้าแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท รถบ้านมือแรกมือเดียวนะครับ โมเดลผลิตเนี่ยปี สองพันสิบสี่ นะฮะ ออกรถธันวา สองพันสิบสี่ เกือบจะปีใหม่อยู่แล้ว มาจดทะเบียนต้นปีนะ มีนา สองพันสิบห้า เลยฮะ รับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนัก ไม่มีตัดต่อ ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วม เลขไมล์แท้ๆ ห้าหมื่น กิโลเมตร รับประกันซื้อคืนเต็มราคานะฮะ แต่อาจจะเคยมีเก็บสีมาบ้างเล็กๆน้อยๆนะ ตอนที่เข้ามาเรามาเก็บเพิ่มเติมประมาณ สอง จุดไม่เกินนี้ ที่เหลือเราขัดให้อย่างเดียว เพราะว่าสีสันเขาค่อนข้างให้มาโอเคอยู่แล้วนะฮะ อ่ะ เก็บงานขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว ดูพร้อมกันเลยครับ กระจังหน้าตัว E ฮะ ก็จะมาด้วยด้านล่างสีดำเงา ด้านบนสีเทาเข้ม คาดกลางด้วยโครเมียมเท่ๆ ตรงกลางโลโก้สวยเด่นเต็มฝ่ามือเลย ไฟหน้าได้โปรเจคเตอร์คู่เลยนะฮะแล้วก็มาพร้อมไฟ Daytime แอล อี ดี โคมไฟยังใสปิ๊งเลยนะครับนะ ด้านล่างมีไฟตัดหมอกให้เช่นกันสำหรับตัว E นะฮะ ไฟหน้าสองฝั่งยังสวยใสใช้ได้ มีไฟตัดหมอกให้ด้วยตามสเปคนะฮะ ฝากระโปรงวันนี้มาด้วยสีขาวมุกครับ มีเก็บสีนะฮะ ผมเก็บเองนะ ออกแดดเงางาม สวยใสเปล่งปลั่งเป็นประกายเคาะไปยังบาง มีเคาะมีเก็บสีนะฮะ เดี๋ยวให้ดูภาพประกอบก่อนเก็บสีนะฮะ ปิ้ง ปิ้ง อ่ะ ก็มีบุบนิดหน่อยมีเคาะนะฮะ กันชนเช่นกันนะฮะ ของเดิมมีถลอกตรงนี้ อ่ะ เดี๋ยวให้ดูภาพเดิมก่อนเก็บสีนะ ปิ้ง ปิ้ง อ่ามีแค่ฝั่งซ้ายนะฮะส่วนฝั่งนี้เราขัดอย่างเดียว รุ่นนี้มันจะมีพลาสติกสีดำตัดคาดอยู่ด้านล่างด้วยนะฮะก็เรียกว่าสวยเท่โดยไม่ต้องแต่งอะไรเพิ่มเลยแถบขวาครับขัดอย่างเดียวนะฮะสีสันคือเจ้าของเดิมเนี่ยให้มาโดยรวมเรียบร้อยอยู่แล้ว มีแค่ท่อนหัวเท่านั้นเองเก็บนิดหน่อยส่วนแถบขวาพวกนี้ของลูกค้าให้มาเลยผมขัดอย่างเดียวนะฮะ เคาะไปยังบางใช้ได้ สีสันวันนี้ให้มาก็โอเคสวยเต็มเนียนใช้ได้นะฮะแล้วก็มือจับมี Smart Entry นะครับตามสเปคตัว E ฟิล์มเจ้าของเดิมให้มานะฮะยังดูดีกระจกข้างสีเดียวกับตัวรถมีไฟเลี้ยวให้ด้วยนะฮะตัว E หลังคาก็จะเรียบๆไม่มีซันรูฟอะไรนะสีสันหลังคาก็ผมก็ล้างน้ำอย่างเดียวนะเคาะไปยังบางยังสวยนะฮะตัว E ได้ดิสเบรกสี่ล้อเช่นกันนะฮะแล้วก็แม็กเดิมลายเดิมสเปคเดิมเนื้อเดิมโรงงานเป็นแม็กอลลอยสีเทาเงินเท่ๆแม็กสวยมากนะครับ ริ้วรอยใหญ่ๆไม่มีอะไรรุนแรงมีถลอกเบาๆก็เล็กน้อยมองแทบไม่เห็นนะถือว่ายังสวยแล้ววันนี้ต้องขอขอบคุณเจ้าของเดิมมากนะเขาเพิ่งเปลี่ยนยางมาให้เราก่อนขายดีเลนเต้นะฮะเป็นยี่ห้อดีเลนเต้เบอร์สองหนึ่งห้าห้าห้า อาร์ สิบเจ็ด ปียางใหม่จริงๆฮะ สองพันยี่สิบสี่ ปลายปีที่แล้วนี่เองนะฮะธันวายี่สิบสี่เลยโอ้โหดอกเต็มๆฮะ โอ้โหสุดยอดดอกลึกดอกเต็มดอกสวยใช้กันยาวๆห้าปีสบายๆนะฮะล้อหลังก็ดิสเบรกนะครับแม็กหลังก็สวยสมบูรณ์ใช้ได้เลยและยางเขาเพิ่งเปลี่ยนมาเมื่อธันวาปีที่แล้วนี่เองของดีเลนเต้ปี สองพันยี่สิบสี่ โอ้โหใครได้ไปคุ้มจริงๆครับดอกเต็มๆฮะดอกลึกดอกกริบกริบยางใหม่ๆสดๆเลยใช้กันยาวๆซุ้มล้อสวยงามไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมประตูด้านหลังขวาเปิดมาแล้วนะฮะซอกด้านในสติกเกอร์เดิมๆเรียบๆไม่มีงัดแงะอะไร ขอบยางดึงออกมาโอ้โหเสียงดังฟังชัดเลยฮะเม็ดอาร์คสวยงามอยู่ครบ ซอกประตูด้านในฮะสวยแห้งเดิมใสไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำอะไรเสากลางขวาขอบยางดึงออกมาอึบเม็ดอาร์คอยู่ครบซอกประตูด้านในหัวน็อตเดิมหมดนะไม่มีถอดไม่มีขยับสติกเกอร์อยู่ครบทุกแผ่นเลยเรียบเนียนสวยงาม เสาด้านหน้าขวาขอบยางดึงออกมาเม็ดอาร์คอยู่ครบตลอดทั้งแถบเลยนะฮะ ด้านล่างเม็ดอาร์คก็สวยงามซอกด้านในเดิมหมดเลยครับแห้งสนิทเลยแก้มขวาน็อตเดิมไม่มีถอดไม่มีขยับด้านหลังกันต่อเลยนะฮะก็มาในสไตล์ฮัชแบ็กเท่ๆด้านหลังมีสปอยเลอร์ให้ในตัวมาพร้อมไฟเบรกนะฮะรุ่นนี้เติมได้ถึง อี แปดสิบห้า ด้วยกระจกเดิมของ Honda ไฟท้ายสวยเลยซ้ายสวยมาก ฝาท้ายก็ขัดนะครับ ขัดอย่างเดียวไฟท้ายซ้ายขวาสวยสมบูรณ์กันชนหลังก็ขัดครับกันชนหลังไม่ได้ยุ่งอะไรสีสันวันนี้เจ้าของเดิมให้มาสวยเนียน สวยเลยฮะกันชนด้านหลังจะเป็นพลาสติกสีดำนะตัดกับตัวรถสีขาวดูสวยมากฝั่งซ้ายก็สวยนะครับ ฝากระโปรงท้ายรุ่นนี้ไม่มีไฟฟ้านะเจนแรกใช้มือเปิดเอา เปิดมาแล้วตะเข็บด้านหลังเดิมแห้งหมดเลยครับตะเข็บเดิมโรงงานเม็ดอาร์คอยู่ครบ ฝากระโปรงท้ายก็เดิมนะฮะน็อตเดิมๆเลย นี่เดิมหมดนะฮะตะเข็บซ้ายขวาแห้งสนิทเม็ดอาร์คสวยงามฝากระโปรงท้ายก็เดิมฮะผิวแห้งผิวเดิมแนวซิลิโคนเดินตรงเป๊ะเลยนะฮะ อ่าด้านหลังมีไฟส่องสว่างให้นะฮะ มีถาดรองกันกระแทกด้วยขอบคุณเจ้าของเดิมมากพื้นด้านล่างยังสวยมากนะครับ สวยเลยรุ่นนี้จะมีล้ออะไหล่ให้นะครับ มีแม่แรงอุปกรณ์ถอดลงถอดล้อมีให้ครบเลยนะล้ออะไหล่เป็นล้อกระทะนะฮะ สภาพสวยเลยนะฮะน่าจะยังไม่เคยลงพื้นด้านหลังสวยเดิมแห้งสนิทแนวซิลิโคนจากโรงงาน เดิมหมดทุกจุดฮะไม่มีเคาะไม่มีพ่นไม่มีติดแก๊สไม่มีสนงสนิมไม่มีน้ำท่วม ผิวพรรณบางสวยแนวซิลิโคนเดิมโรงงานมาต่อแถบซ้ายกันนะฮะแถบซ้ายวันนี้สวยเนียนใสทั้งแถบ นะสรุปแล้วคันนี้เราเก็บสีแค่ฝาโปรงกับกันชนนิดหน่อยที่เหลือพวกนี้ผมขัดอย่างเดียวนะฮะคือเจ้าของเดิมให้มาผิวเขาค่อนข้างดีอยู่แล้วเขาใช้น้อยนะกระจกข้างมีไฟเลี้ยวให้ด้วยนะฮะมือจับได้ Smart Entry ซ้ายขวาฟิล์มยังสวยดูดีใช้ได้ ล้อหลังซ้ายก็สวยเป็นดิสเบรกแม็กก็สวยเลยสมบูรณ์ได้ยางดีเลนเต้ปีที่แล้วนี่เอง นะอายุยางแค่เดือนเดียวโอ้สุดยอดนะฮะซุ้มล้อสวยงามด้านหน้าซ้ายล้อสุดท้ายก็สวยเรียกว่าสวยหมดสี่ล้อนะฮะขับเก่งใช้ได้ยางปีใหม่นะครับปลายปียี่สิบสี่ดีเลนเต้นะฮะดอกเต็มเต็มดอกสวยๆใช้กันยาวๆสติกเกอร์สวยฮะเรียบเนียนไม่มีงัดแงะแกะเก่าขอบยางดึงออกมาเม็ดเม็ดอาร์คสวยงาม อยู่ครบเสากลางซ้ายขอบยางดึงออกมาเม็ดอาร์คสวยงาม ซอกประตูด้านในหัวน็อตเดิมนะฮะไม่มีถอนไม่มีขยับสติกเกอร์อยู่ครบทุกแผ่นทุกจุดแผ่นเพลเรียบเนียนสวยงามผลิตและประกอบประเทศไทยนะฮะเลขเครื่อง อาร์ สิบแปด แซด เอฟ หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งแปดศูนย์แปด ตัวถัง เอ็ม อาร์ เอช อาร์ ยู ลงท้ายด้วย เอฟ พี หนึ่งศูนย์ศูนย์สี่เก้าห้า เสาหน้าซ้ายขอบยางเดียวมาและเม็ดอาร์คอยู่ครบตลอดทั้งแถบเลยซอกด้านในเดิมแห้งสวยเลยน็อตนึกเดิมนะฮะไม่มีถอด ทาสีหมดมีนานะไปตามนี้ก่อนนะฮะกระจกเดิมของ Honda นะครับดูห้องเครื่องกันไปตัวนี้เป็นเครื่องเบนซิน i-VTEC นะฮะ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด แรงม้าฮะเติมได้ถึง อี แปดสิบห้า แล้วก็ประหยัด สิบสี่ กิโลเมตรต่อลิตรนะฮะ ได้ไมล์น้อยมาก ห้าหมื่น โลไมล์แท้เครื่องเดิมไม่เคยติดแก๊สเลย โครงสร้างก็เดิมฮะ ซอกในฝั่งขวาแห้งสนิทเม็ดอาร์คสวยงาม เบ้าโช้คสวยแห้งเม็ดอาร์คอยู่ครบเลย มีเบรก เอ บี เอส ด้วย แก้มขวาแห้งสนิทเลยนะฮะ ซับในด้านขวาก็แห้ง ตัวอักษร สามสิบ อาร์ คมๆเลย มองไปแชสซีสวยแห้งแต้มสีจุดต่างๆอยู่ครบเลยนะฮะ คานหน้าก็เดิมหมดฮะ แห้งสนิท เจ็ด เอ อาร์ คมกริบเลย รูกลมๆคมๆ เม็ดอาร์คเรียงตัวสวยงาม ไม่มีเคาะไม่มีพ่นอะไร ฝั่งนี้จะเป็นเอ่อ เอ แอล เจ็ด เอ แอล นะฮะ แบตเตอรี่ถ้าเกิน หก เดือนเปลี่ยนลูกใหม่ให้นะครับ ถ้าไม่เกิน หก เดือนไปตามนี้ เบ้าโช้คซ้ายขวาเหมือนกันเป๊ะ เม็ดอาร์คอยู่ครบทุกเม็ด ฝั่งซ้ายซับใน สามสิบ แอล คมๆ เม็ดอาร์คอยู่ครบ แก้มซ้ายแห้งสนิทเลย ซอกในเดิมหมด น็อตเดิมหมด ฝากระโปรงมีถอดเก็บสีนิดหน่อยนะ เพราะว่าต้องเอามาเคาะ ไอ้ที่บุบที่ผมชี้ที่แทรกภาพประกอบให้ดู แต่ด้านใต้เดิมนะไม่ได้ยุ่งอะไร สติกเกอร์เรียบเนียนสวยงาม ด้านใต้ยังสวยนะฮะ สติกเกอร์ยังเนียนทุกแผ่นเลย ฝาโปรงเดิมนะฮะ แนวซิลิโคนเดิม สติกเกอร์เรียบเนียนอยู่ครบทุกแผ่นนะฮะ น็อตมีถอดมาเก็บสีนิดหน่อยนะฮะ อ่ะโดยรวมก็ถือว่ายังค่อนข้างเดิมมากนะ แล้วได้ไมล์น้อย ห้าหมื่น โลเท่านั้นเอง ไปดูข้างในกันครับ ตัว E จะเป็นเบาะธรรมดาปรับด้วยมือนะฮะ อ่า เบาะที่เห็นนี่คือของเดิมโรงงานทั้งหมดเลยนะครับ สภาพสวยมาก เนียนกริบเลย อาจจะมีเหี่ยวมีถลอกนิดหน่อยก็ไม่แปลกนะ มีขึ้นมีลงกันบ้าง แต่โดยรวมก็ถือว่ายังดูดียังสวยมาก เดี๋ยวชิ้นนี้ใช้วิธีพ่นเอาแล้วกันนะฮะ ไม่ต้องไปเปลี่ยนเพราะเนื้อเขายังโอเค ฟองน้ำเขายังหนาใช้ได้ ที่เหลือตรงกลางอะไรเนี่ยสวยเลย แผงประตูสวยมากนะ ของเดิมโรงงานหมดนะฮะ สีดำล้วนๆเลย ฟิล์มอะไรไม่รู้แต่ยังสวยดูดีนะครับ ประตูหลังขวาแผงสวย ฟิล์มก็สวยนะฮะ ด้านหลังก็ของเดิมโรงงานทุกชิ้นเลยนะฮะ ทำความสะอาดขึ้นมาสวยมากกับไมล์แค่ ห้าหมื่น โล หัวหมอนสองตำแหน่งนะ ตรงกลางเป็นที่เท้าแขนเล็กๆนะฮะ มีรูติดตั้งคาร์ซีท เนื้อเบาะนี่คือของเดิมโรงงานสภาพสวยกริบกริบเลยนะฮะ ข้อดีของรุ่นนี้ก็คือมันพับเบาะได้คล้ายๆแจ๊สซึ่งมีความอเนกประสงค์มาก เราสามารถพับยกแบบนี้ไว้สำหรับวางของในแนวสูงก็ได้หรือว่าจะพับราบนอนไปแบบนี้ก็ได้นะฮะ วางของในแนวยาวแบบนี้ก็ได้ แผงท้ายจะเป็นพลาสติกสีดำซึ่งสวยมาก ไม่มีถลอกไม่มีรอยอะไรเลย ถือว่าใช้รักษานะฮะ ฝั่งซ้ายมีไฟด้วย พลาสตรงพลาสติกสวยเลยฮะ โอ้ดูแล้วไม่ได้ขนของอะไรมากมายนะ สวยจริงๆ คันนี้ผมว่าเขาใช้คนเดียวเป็นหลักนะฮะ เพราะว่าด้านหลังนี่สวยจริงๆนะฮะ อ่า แล้วก็ตัวเบาะนี่ผมชอบมากเลย คือมันพับราบนอนแบบนี้ได้ เพราะฉะนั้นถ้าจะเอามาบรรทุกของอะไรเนี่ยได้เยอะเลยนะฮะ แล้วก็เอาเบาะมาวางสำหรับเวลาไป เที่ยวตามอุทยานนะฮะโอ้โหผมว่าสะดวกสบายนะครับเป็นรถที่แบบคันเดียวจบครบทุกการใช้งานเลยเดี๋ยวไปลองนั่งกันตอนนี้ผมถอยเบาะคนขับมาสุดเลยนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่านั่งสบายแค่ไหนโอ้โหเหลือๆเลย หน้าเข่านี่ไม่ติดเหลือๆเลยฮะ นั่งสบายมากเป็นรถที่เหมาะสำหรับวิ่งทางไกลนะคนนั่งแถวสองนี่ปรับหัวหมอนได้แล้วก็เอนลงได้อีกนิดนึงอ๋อ แล้วหลังคาก็สูงด้วยนะนั่งแล้วโปร่งมากไม่อึดอัดเลยหน้าต่างบานใหญ่ นะฮะถือว่านั่งสบายนะฮะวิ่งทางไกลนี่ นอนได้เลยตัวเบาะสวยนะฮะฝั่งซ้ายนี่ก็ของเดิมโรงงานทั้งหมดนะฮะแล้วก็ลงได้อีกนิดหนึ่งปุ๊บแล้วก็ตัวเบาะแยกหกสิบ สี่สิบยกได้ทั้งสองฝั่งด้วยนะฮะเยี่ยมไปเลยนี่นะฮะ แผงซ้ายก็สวยนะฮะ สภาพสวยมากฟิล์มเจอละ สาม เอ็ม นะฮะยังสวยดูดีประตูหน้าซ้ายก็สวยมากเนียนกริบกริบฟิล์ม สาม เอ็ม สวยกรุบกรุบเบาะของเดิมโรงงานทุกชิ้นเลยนะครับปรับด้วยมือนะฮะสำหรับตัว E สภาพเบาะสวยมาก เนียนกริบเลยลองขับกันกุญแจแบบนี้เช่นกัน Immobilizer กุญแจสำรองมีให้ท่านครบนะฮะ อ่ะสตาร์ทขึ้นมาเลยเป็นปุ่มสตาร์ทเหมือนเดิมนะฮะ ไมล์น้อยสุดๆนะ ห้าหมื่น โล ห้าหมื่นสามพัน โลฮะโอ้สุดยอดเป็นแอร์ดิจิตอลนะฮะมีแอร์ออโต้ด้วยแล้วก็ปรับอุณหภูมิแบบดิจิตอลนะฮะแล้วก็ปรับทิศทางก็ดิจิตอลปรับความแรงได้เจ็ดระดับ แอร์เย็นฉ่ำเลยนะคอนโซลด้านหน้าเป็นพลาสติกสีดำแข็งๆซึ่งสวยมากเนียนกริบเลยนะฮะถุงลม คิดว่าสองลูกนะฮะเท่าที่ผมเห็นพร้อมเบรก เอ บี เอส คอนโซลสวยมากอะ ปกติรุ่นนี้นี่ก็จะมีริ้วมีรอยมีถลอกบ้างนะถ้าคันอื่นๆแต่คันนี้นี่โหเนียนจริงๆฮะ สุดยอดฮะสภาพนี่กริบเลยกับรถเก้าปีนะฮะหน้าจอเป็นของเดิมโรงงานของ Honda เป็นระบบสัมผัส ใช่ไหมใช่มาพร้อมภาษาไทยยังเล่น ดี วี ดี ได้ด้วยนะฮะ มี ยู เอส บี Bluetooth นะฮะเล่นเพลงจากมือถงมือถือได้นะฮะแล้วก็ อะไร Wi-Fi ก็มีนะ อ่าแล้วอะไรอีกกล้องหลังเดี๋ยวดูก่อนมีกล้องหลังให้ในตัวสามมุมมองด้วยนะ นี่เลนส์กว้างเลนส์ปกติมุมมองจากด้านบนฟังก์ชันครบเลย คอนโซลจะเป็นสองชั้นบนล่างนะฮะด้านบนจะเป็นคันเกียร์นะเป็นเกียร์ ซี วี ที หัวเกียร์ก็ยังดูดีเนาะแล้วก็มีเบรกมือไฟฟ้า auto brake hold ส่วนด้านล่างก็จะเป็นที่วางของกับ สารพัดรู ยู เอส บี เอช ดี เอ็ม ไอ แล้วก็ power outlet ใช่ไหมวะ
ยู เอส บี
ยู เอส บี เหมือนกันอ่าแล้วก็ power outlet อยู่ไหนเนี่ย power outlet โอเค ด้านบนตรงกลางจะเป็นที่วางแก้วน้ำซึ่งผมชอบดีไซน์ของเขามากเพราะว่ามันสามารถวางแก้วสูงได้ด้วยโดยไม่หกไม่กระชอกนะฮะได้หมดเลย ที่เท้าแขนสวยจริงๆเป็นหนังนุ่มๆสีดำเลื่อนได้นิดนึงนะฮะ แล้วก็ด้านในมันจะเป็นที่วางของเล็กๆน้อยๆซึ่งเล็กมากใส่อะไรไม่ค่อยได้นะฮะ พวงมาลัยมีแป้น Paddle Shift เปลี่ยนเกียร์ได้ด้วยนะนี่ตัว E ก็ยังได้ Paddle Shift นะฮะแล้วก็ยังได้ Cruise Control เช่นกันนะฮะแล้วก็มี Multi Function เพิ่มลดเสียงเปลี่ยนเพลงรับสายโทรศัพท์ได้ โลโก้สวยมากอะพวงมาลัยนี่เป็นอะไรที่แบบสวยจริงๆนะสวยเนียนกริบเลยเนื้อพวงมาลัยนี่ เนียนเป๊ะมากไม่มีลอกเลย ปรับได้สี่ทิศทางด้วยนะฮะ ลงขึ้นเดินหน้าถอยหลังครบกระจกไฟฟ้าสี่บานนะฮะออโต้คนขับหนึ่งบาน central lock ใช้ได้กระจกข้างปรับไฟฟ้านะแล้วก็พับไฟฟ้าแล้วก็มีโหมดการขับขี่แบบประหยัดระบบควบคุมการทรงตัวกระจกหลังตัดแสงสะท้อนด้วยมือโยกแบบนี้ ด้านบนมีไฟด้านหน้าคู่หนึ่งตรงกลางอีกหนึ่งด้านหลังอีกหนึ่งนะฮะ ที่บังแดดมาด้วยสีเทา มีกระจกให้สองฝั่งซ้ายขวา เพดานสวยมาก เป็นสักหลาดสีเทาสวยเลยนะฮะสวยจริงๆเจ้าของเดิมดูแลรถดีด้วยนะฮะแม้ว่าจะวิ่งน้อย เปลี่ยนไส้กรองมาแล้วเข้า ห้าอันนี้น่าจะถ่ายข้างนอกนะของปตทที่ ห้าหมื่นสองพัน ขยับไปพันโลเองอันนี้ของตอนที่เข้าปีหกหกธันวาเราจะถึงอันนี้เลยกำหนดนิดหน่อยจะเข้าตอน Honda เข้าตอน ห้าหมื่น พอดีนะฮะอ่าไม่เป็นไรเดี๋ยวรอบก่อนปล่อยรถเราจะเข้า Honda กระพึกให้ท่านนะครับ เกะซ้าย ปั๊บยังมีทุกสิ่งอย่างนะฮะแฟ้มเฟิร์มอะไรมีให้ท่านครบ นะฮะ อ่ะ ก็มีปึ๊บ คู่มือใช้งานแฟ้มมีครบสมุด เช็คระยะมีเนาะ คันนี้รถบ้านมือแรกมือเดียวผู้ชายขับออกรถเนี่ยเกือบจะปีใหม่แล้วนะฮะยี่สิบธันวาสองพันสิบสี่นะฮะแล้วก็เป็นรุ่น E นะฮะสีขาวมุก White Orchid Pearl เลขเครื่อง อาร์ สิบแปด แซด เอฟ หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งแปดศูนย์แปด ตัวถัง เอ็ม อาร์ เอช อาร์ ยู ลงท้ายด้วย พี หนึ่งศูนย์ศูนย์สี่เก้าห้า นะฮะไม่ห้าหมื่นแท้โอ้โหวิ่งน้อยแต่เข้าศูนย์ตลอดเนี่ยดูสิเป็นคนที่เป๊ะมากเป๊ะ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 แม้จะวิ่งน้อยนะฮะสำเนารถมีเล่มทะเบียนเรียบร้อยครับรถบ้านมือแรกมือเดียวโมเดลผลิตปี สองพันสิบสี่ ครับจดทะเบียน สองพันสิบห้า มีนานะป้ายกรุงเทพนะฮะสีขาวมุกครับเลขตัวถัง เอ็ม อาร์ เอช อาร์ ยู ลงท้ายด้วย พี หนึ่งศูนย์ศูนย์สี่เก้าห้า เครื่องยนต์ อาร์ สิบแปด แซด เอฟ หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งแปดศูนย์แปด สี่สูบเบนซิน หนึ่งจุดแปด ลิตร หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด แรงม้านะฮะลองขับกันเลยไปอยู่ท่านี้เอาวงเลี้ยวเลยดีไหมดีจะได้ดูเรื่องความคล่องตัวกันไปเลยนะฮะว่าเราจะกลับรถในพื้นที่แคบๆได้ง่ายแค่ไหนนะฮะ ป๊าบไปแล้วโอ้ยแคบมากเลย เนี่ยดูดิ เหลือๆเลยพี่น้อง สบายสบายนะพวงมาลัยหักนิดเดียวก็กลับรถง่ายๆกันอย่างนี้เลย เรียกว่าความคล่องตัวเป็นเลิศนะฮะ ขณะที่เครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด ลิตร บล็อกเดียวกับ Civic พุ่งมาก ออกตัวพุ่งเลยอะ่ะ โอ้ เบรกจึกช่วงล่างแน่นนุ่มเครื่องเดินเรียบนิ่งเงียบแอร์เย็นสบาย มีกล้องหลังให้ในตัวด้วย สามมุมมองแบบนี้นะ โอ้ สุดยอด พวงมาลัยเป็นอะไรที่ขับง่ายมาก เพราะว่าน้ำหนักพวงมาลัยดีมากครับ กำลังดีเลยไม่หนักเกินไปไม่เบาเกินไปจับแล้วกระชับมั่นใจแน่นดี เหมาะสำหรับวิ่งทางไกลหรือใช้ความเร็วสูงนะฮะ ผมว่าเป็นรถคันหนึ่งเลยที่ครบเครื่องมากๆกับรถสไตล์ crossover นะฮะ วิ่งได้ทั้งทางใกล้ทางไกลแล้วก็กลไกค่อนข้างง่าย แล้วก็เครื่องบล็อกนี้ค่อนข้างเสถียรนะครับ ใช้มายาวนานแล้ว ตั้งแต่รุ่น Civic เอฟ ดี ขึ้นมาเลย แล้วเป็นบล็อกเดียวกับ Honda Civic เพราะฉะนั้นเรื่องเครื่องยนต์เรื่องระบบเกียร์เรื่องอะไหล่เนี่ยหาง่ายมากๆ แล้วก็ค่อนข้างประหยัดน้ำมันด้วยนะฮะ แล้ววันนี้เป็นรถบ้านสายจอดไมล์ห้าหมื่นไม่อยากให้พลาดจริงๆสำหรับใครที่เล็งรุ่นนี้อยู่นะ ราคา เก้าแสน ปลายๆเกือบล้านไมล์ห้าหมื่นวันนี้ราคาเหลือเท่าไหร่ไปดู Honda เอช อาร์ วี ฮะ คันนี้ปีผลิต สองพันสิบสี่ นะฮะ แต่ว่าเขาออกรถนี่ธันวาปลายปี สองพันสิบสี่ เลย จดทะเบียนต้นปี สองพันสิบห้า ได้รถบ้านมือแรกมือเดียวด้วยนะฮะ ได้สีขาวมุกเท่ๆแบบนี้เลยนะ ราคาออกห้างป้ายแดง เก้าแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท รับประกันโครงสร้างเหมือนเดิม ไม่มีชนหนัก ไม่มีตัดต่อ ไม่มีพลิกคว่ำ ไม่มีน้ำท่วม เลขไมล์แท้ๆ ห้าหมื่น กิโลเมตร รับประกันซื้อคืนเต็มราคาฮะ วันนี้ครับ ราคา Walk in หน้าร้านเราตั้งขาย สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท พิเศษกันไปเลยสำหรับคนดูคลิปนี้ซื้อเงินสดก็ได้ จัดไฟแนนซ์ก็ดี ราคาพิเศษลดเลยครับ เหลือเพียง สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท โอ้โห บอกเลยใครตามหาเจ้าตัวนี้อยู่ อย่าให้พลาดนะฮะ ไม่ได้มาบ่อยๆนะ ไมล์ห้าหมื่นแท้ๆครับผมอ่ะราคานี้เครดิตดีก็ฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาทได้เหมือนเดิมนะครับ มี warranty ให้ท่านด้วยนะฮะ รับประกันเครื่องยนต์เกียร์กล่อง อี ซี ยู และอะไหล่กว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า รายการให้นานสูงสุด หนึ่ง ปีหรือ สองหมื่น กิโลเมตร พร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินฟรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย และก่อนออกรถครับเช่นเดิมเดี๋ยวเอาเข้าศูนย์ Honda ให้ด้วยนะฮะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เปลี่ยนไส้กรองให้ฟรี น้ำมันเต็มถังให้ฟรี แบตเตอรี่เปลี่ยนลูกใหม่ให้ฟรี เติมลมยางไนโตรเจนให้ฟรีทำกล้องหน้ารถความคมชัดระดับ Full เอช ดี ให้ฟรีทำความสะอาดและรมควันฆ่าเชื้อโรคก่อนส่งมอบเช่นเคย เอช อาร์ วี หนึ่งจุดแปด อี ฮะไมล์แท้ ห้าหมื่น โลได้สีขาวได้รถบ้านมือแรกมือเดียวฮะบอกเลยใครตามอยู่อย่าช้านะ add ไลน์เลยด้านล่าง ไอ ดี Line แอท หนึ่งเก้า เอส พี ค้นหาแผนที่ของเราได้ง่ายๆ เข้าไปที่ Google Map พิมพ์ สิบเก้า ศรีปกรณ์เราอยู่ถนนกัลปพฤกษ์เปิดบริการทุกวัน ถ้าต้องการเดินทางมาดูรถโดยรถไฟฟ้า บี ที เอส ลงที่สถานีพุทธกาลประตู สอง แล้วตัวทีมงานฝ่ายขายเดี๋ยวมีทีมงานไปรับไปส่งให้ถึงสถานีฟรี สิบเก้า ศรีปกรณ์รับซื้อรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อให้ราคาสูงมีรถเก่ามาแลกเปลี่ยนรถใหม่ได้ง่ายๆ ติดไฟแนนซ์ก็ขายได้ ปิดบัญชีให้รวดเร็วทันใจภายในหนึ่งนาที รถเด่นเย็นนี้คลิปหน้าจะทิ้งคิวของรถรุ่นไหนนั้น ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้กับช่องของเราด้วยนะครับ วันนี้นัด สิบเก้า ศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจ ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า หนึ่งหมื่น คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ ฟอร์ ชัวร์ ดอท คอม